อ่ะทีนี้ปริมาณอาหารใช่ไหมคะปริมาณอาหารที่ป้อนให้ลูกกินในแต่ละมื้อล่ะคะแม่โบก็อย่างที่แม่โบบอกนะคะ6เดือนจนถึงประมาณ8เดือนลูกจะกินข้าวนะคะประมาณ1มื้อนะคะเนาะปริมาณที่เราอะค่ะจะทำให้ลูกกินนะคะต่อมื้อนะคะมื้อข้าวที่เป็นถ้วยข้าวเนี่ยค่ะตักมานะคะช้อนกินข้าวผู้ใหญ่ค่ะประมาณ4-5ช้อนกินข้าว นั่นคือปริมาณลูกนะคะที่ต้องการต่อมื้อนะคะโอเคไหมก็คือตักถ้วยมาเนี่ยค่ะตักข้าวทุกอย่างที่เราบดรวมกันข้าวเวลาที่เราให้ลูกกินก็ให้กิน5หมู่นะคะ5หมู่ก็คือประกอบด้วยข้าวนะคะข้าวคดข้าวมาประมาณสัก2ช้อนกินข้าวเอาเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์จะเอาเป็นไข่ก็ได้เอาเป็นปลาก็ได้เอาเป็นหมูเอาเป็น อะไรก็ได้นะคะที่เป็นโปรตีนนะคะแต่ว่าต้องสุกนะคะเนาะ เริ่มจากในส่วนของที่มันไม่ใช่อาหารทะเลก่อนถ้าสมมุติว่าประมาณสัก6 7-8 เดือนไปนะคะค่อยๆ step เป็นพวกอาหารทะเลกุ้งอะไรพวกนี้ก็ค่อยให้ลูกกินเข้าไปนะคะเนาะอ่ะตักมาประมาณสัก1ช้อนกิน 1-2 ช้อนกินข้าวนะคะผักนะคะจะเป็นผักใบเขียวฟักทองแครอทนะคะที่ต้มนะคะก็ประมาณ 1-2 ช้อนกินข้าวเอามาบดนะคะจากนั้นบดเนื้อประมาณเนื้อโจ๊กนะคะประมาณ 6-8 เดือนบดประมาณเนื้อโจ๊กนะคะจากนั้นก็เติมน้ำมันลงไปน้ำมันก็ควรจะเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพเนาะอย่างเช่นน้ำมันพืชน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าอะไรพวกนี้ค่ะเติมลงไปถ้าลูกค่ะตัวอ้วนก็อาจจะต้องใส่น้ำมันนะคะประมาณสักครึ่งช้อนชาแต่ถ้าลูกตัวจ่อยก็ประมาณสักประมาณ1ช้อนชานะคะแล้วก็คนคนคนให้ลูกกินนะคะเนาะถ้าจะให้ลูกกินควรกินมื้อไหนก็แนะนำว่าเอาจริงอ่ะเอาตามที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกเลยแต่ถ้าเราบุคลากรทางการแพทย์แนะนำเราก็แนะนำว่าควรจะเป็นมื้อกลางวันอย่างเช่นมื้อเช้าหรือมื้อสายเพราะอะไรบางทีแอบกังวลว่าลูกเรากินเข้าไปแล้วอาจจะมีปัญหาคือแพ้เวลาที่กินแนะนำว่าให้โน้ตไว้ด้วยว่ามื้อนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้ข้าววันนี้ไข่ขาวนะวันนี้ผักตำลึงนะอะไรพวกนี้ค่ะเราจะได้รู้ว่าลูกเรากินเข้าไปแล้วมีอาการผิดปกติอะไรไหมเพราะเวลากินเข้าไปแล้วมันจะมีอาการแพ้ที่ฉับพลันกับแพ้ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่กินไปแล้วประมาณ 7-8 ชั่วโมงถ้าฉับพลันคือกินไปปุ๊บ 2-3 ชั่วโมงนี่ค่ะปากเจออ้วกแตกออกมาแบบนี้ก็เจอได้หรือว่าบางคนกินไปแล้ว 7-8 ชั่วโมงนะคะมีอาการก็จะได้แบบพาลูกไปหาหมอได้อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ปริมาณก็คืออย่างที่บอกเนาะก็คือถ้วยข้าวประมาณสัก 4-5 ช้อนกินข้าวนะคะกำลังดีกำลังเหมาะเลยพยายามให้ลูกกินได้เท่านี้นะคะพอประมาณสัก8เดือนจนถึงประมาณ10เดือนใช่ไหมคะก็ให้ลูกกินนะคะ2มื้อก็จะเป็นมื้อเช้ากับมื้อสายนะคะเนาะพอลูกประมาณสัก6 8 ถึง 10 เดือนเนี่ยลักษณะเนื้อจะต้องเป็นเนื้อประมาณข้าวต้มให้ลูกค่ะได้ฝึกในการบดเคี้ยวอาหารนะคะเนาะแล้วก็ถ้าลูกค่ะประมาณสัก10เดือนจนถึงประมาณ12เดือนนะคะก็กิน3มื้อนะมื้อเช้ามื้อสายมื้อเย็นนะคะเนาะแล้วก็ลักษณะการบดเนี่ยค่อยๆใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เรานะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะเนาะ นะคะโอเคไหมคะโอเคไหม